สวัสดีค่ะทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการชั่งสงสัย วันนี้ฝนมีเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนทำกันจนเป็นปกติเลยค่ะ นั่นก็คือการทานอาหาร3มื้อต่อวันค่ะ เราถูกสอนให้ทานอาหารเช้า กลางวัน เย็นมาตั้งแต่เด็กๆ ใช่ไหมคะ จนเราคิดว่านี่คือเรื่องปกติของชีวิตไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมต้องเป็น3มื้อทำไมไม่เป็น2มื้อหรือ4-5มื้อ แล้วถ้าไม่ทาน3มื้อจะเป็นอะไรไหม วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
จุดเริ่มต้นของมื้ออาหาร 3 มื้อ จริงๆ แล้วแนวคิดเรื่องการทานอาหาร 3 มื้อต่อวัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่มนุษย์ทำมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะคะ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราจะพบว่ารูปแบบการทานอาหารของมนุษย์เรานั้น เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพสังคมและวิถีชีวิตค่ะ ยุคโบราณ มนุษย์ในยุคล่าสัตว์และเก็บของป่า จะทานอาหารเมื่อหามาได้ ไม่ได้มีรูปแบบที่แน่นอน ว่าจะต้องทานกี่มื้อต่อวัน ยุคโรมันและอียิปต์โบราณ ชาวโรมันและอียิปต์ทานอาหารเพียง 1-2 มื้อต่อวันเท่านั้น ส่วนใหญ่จะทานมื้อใหญ่เพียงมื้อเดียวในตอนกลางวันหรือตอนเย็น ยุคกลาง ชาวนาและชนชั้นแรงงานในยุโรปจะทานอาหาร2มื้อต่อวัน คือมื้อเช้าที่ค่อนข้างหนัก และมื้อเย็น การทานอาหาร3มื้อยังไม่เป็นที่นิยมในชนชั้นทั่วไป ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่แนวคิดการทานอาหาร3มื้อเริ่มแพร่หลายค่ะ เมื่อผู้คนย้ายเข้ามาทำงานในโรงงาน และใช้ชีวิตในเมือง พวกเขาต้องทำงานตามตารางเวลาที่แน่นอน ทำให้ต้องแบ่งเวลาสำหรับมื้ออาหารเป็นช่วงๆ คือก่อนไปทำงาน มื้อเช้า พักกลางวัน มื้อกลางวัน และหลังเลิกงาน มื้อเย็น โอ้โห แสดงว่าการทาน3มื้อนี่มันเกิดจากวิถีชีวิตในโรงงานนี่เอง ไม่ได้เป็นธรรมชาติของร่างกายเรามาตั้งแต่แรกเลยนะคะ
เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ของการทานอาหาร3มื้อ แม้ว่าจุดเริ่มต้นจะมาจากเหตุผลทางสังคมและเศรษฐกิจ แต่ในเวลาต่อมา นักโภชนาการและนักวิทยาศาสตร์ ก็เริ่มศึกษาและพบว่าการทานอาหาร3มื้อต่อวัน มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้านค่ะ 1. การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เมื่อเราทานอาหารเข้าไป ร่างกายจะย่อยคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งจะเข้าสู่กระแสเลือด และเป็นแหล่งพลังงานหลักให้กับร่างกายและสมองของเราค่ะ การทานอาหาร 3 มื้อต่อวัน ในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ตลอดวันทำให้เรามีพลังงานและสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าเราเว้นระยะห่างระหว่างมื้ออาหารนานเกินไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะลดต่ำลง ทำให้เราอ่อนเพลีย วิงเวียน หรือหงุดหงิดง่าย อาการหิวจนตาลายนี่แหละค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าเราทานบ่อยเกินไป หรือมากเกินไป ระดับน้ำตาลในเลือดก็จะพุ่งสูง และทำให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมามากเกินไป ซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานได้ในระยะยาวค่ะ 3. การทำงานของระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารของเราจะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อมีอาหารเข้ามาให้ย่อยอย่างสม่ำเสมอ การทานอาหารเป็นเวลาจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ตามปกติ ลดโอกาสเกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร แล้วถ้าทานไม่ถึง 3 มื้อหรือมากกว่านั้นล่ะ คำตอบคือไม่ผิดค่ะ เพราะร่างกายของแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกันไป บางคนอาจจะเหมาะกับการทาน 2 มื้อต่อวัน หรือบางคนอาจจะเหมาะกับการแบ่งทานเป็น 4-5 มื้อเล็ก ๆ ก็ได้ค่ะ ทานน้อยกว่า 3 มื้อ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก หรือผู้ที่ทำ IF Intermittent Fasting ซึ่งเป็นการจำกัดช่วงเวลาการทานอาหาร แต่สิ่งสำคัญคือต้องมั่นใจว่าได้รับพลังงาน และสารอาหารที่ครบถ้วน เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน ทานมากกว่า 3 มื้อ เหมาะสำหรับนักกีฬาที่ต้องการพลังงานตลอดเวลา หรือผู้ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก โดยการแบ่งทานมื้อเล็กๆ บ่อยๆ จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่สำคัญกว่าจำนวนมื้อก็คือคุณภาพ และปริมาณของอาหารที่เราทานเข้าไปค่ะ ไม่ว่าเราจะทานกี่มื้อ ขอแค่ให้แน่ใจว่าได้รับสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายเราก็พอค่ะ
สรุปแล้วนะคะ การทานอาหาร 3 มื้อต่อวัน ไม่ได้เป็นกฎตายตัวที่ทุกคนต้องทำตามค่ะ แต่เป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นมาจากวิถีชีวิตในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม และได้รับการยอมรับว่าเป็นรูปแบบที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโดยรวม ในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมน้ำหนัก และรักษาสมดุลของระบบย่อยอาหาร อย่างไรก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรับฟังร่างกายของตัวเองค่ะ ทานเมื่อหิว และทานอาหารที่มีประโยชน์ให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็น 2 มื้อ 3 มื้อ หรือ 5 มื้อก็ตามค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของมื้ออาหารในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะหายสงสัย และเลือกทานอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นนะคะ หากมีคำถามหรือเรื่องราวที่อยากให้ชั่งสงสัยพาไปหาคำตอบอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ฝนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ